ก็
ความสุขของเขาละค่ะ คุณใบบัวเล่นน้ำขังอีกแล้วนะคะ ดึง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  ว่าย เล่นน้ำขังตั้งแต่เล็กยันโตเลยนะคะ เจอน้ำขังที่ไหนไม่ได้เลย ขอลงไปเล่นก่อน ไม่ต้องนอนลงไปขนาดนั้นค่ะ
โอ้โหตาย มุดดินก่อน
นี่ลูกชาวนานะคะ เนี่ย ลูกชาวนาของแท้ กูของแท้ กูของแท้ <laughs>
ต้องโดนใส่กูด้วยแม่
เนี่ยดินตรง
ไม่ใช่แท้ก็ถึง
ดินตรงนี้เราก็เล่นได้ใบบัวเหมือนดินทรายอ่ะลูก
อุ้ยตายเมื่อกี้หนูยินเสียงอะไรนะ
อุ้ยตาย